พาไปเริ่มเรื่องแรก เคยได้ยินคำบอกว่า คิดนอกกรอบ มองมุมกลับ ปรับมุมมองอะไรแบบนี้เนาะสำหรับเรื่องบางเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว
อา
แต่ถ้าลองเปลี่ยนมุม
ครับ
ลองปรับมุมดูหน่อยอาจจะเห็นแนวทางที่จะทำมาหากินหรือว่าแนวทางสร้างงานสร้างรายได้ แบบนี้ก็ได้ค่ะ เขาบอกว่าชาวประมงที่จังหวัดตราดเนี่ยก็ทำประมงแบบที่รู้มาศึกษามาทำแบบที่เขาทำกันมาล้มลุกคลุกคลานมาหลายปี
ครับ
พอลองแบบงั้นฉันขอลองฉีกไปประมาณนี้ดีไหมลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานดู
อา ครับ
ผลปรากฏว่าปัง
ยังไง
เอามาดูกันว่าการปรับเปลี่ยนของเขาเป็นยังไงแล้วปังขนาดไหนบอกได้จับเงินแสนแล้วค่ะคุณนานี่
คุณน่ะได้จับยัง
เอาตัวเป็นเงินเป็นเงินเป็นใบๆเลยเหรอ
คิดนานเนาะ
คิดนานเหมือนกัน
ไปที่ข่าวของเราดีกว่า
เขาบอกว่าการลองผิดลองถูกของแต่ละคนเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะแต่ว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาใช้เวลาลองผิดลองถูกมา
ครับ
20 ปี
ครับ
คุณพี่ชาญชัยบวรสถิตเป็นชาวประมงพื้นบ้านที่บ้านแหลมเทียนตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ
ครับ
ตอนนี้สามารถพูดได้ละว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหอยแมลงภู่จับเงินแสนแล้วจ้าเอาจริงๆคุณพี่คะคำว่าประสบความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันแค่คุณพี่มีวิวในการทำงานที่จึ้งขนาดนี้สำหรับดิฉันก็ว่าประสบความสำเร็จแล้ว
อา ก็ได้ใช้ชีวิตทำงานแบบมีความสุข
ถูกไหมพื้นที่ก็น่าดูท้องฟ้าน้ำนะแล้วก็กิจกรรมต่างๆการเลี้ยงแบบดั้งเดิมเนี่ยก็คือเคยเห็นหลายครั้งจะเป็นลักษณะไม้เอาไปปักที่กลางทะเลอาจจะลึกประมาณนึงหรือว่าตื้นขึ้นมาหน่อยสำหรับแต่ละช่วงของปีพอปักปุ๊บเก็บปั๊บเอาไม้ไปเปลี่ยนที่ปักต่อ
ครับ
1 2 3 4 แพทเทิร์นมันเป็นแบบนี้นะคะก็จะให้เชื้อหอยมาเกาะมาจับแล้วก็เติบโตตามธรรมชาติแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่สามารถที่จะเลือกขนาดหอยได้
ครับ
original ธรรมชาติก็เล็กบ้างใหญ่บ้างตามมีตามเกิด
ครับ
รอดบ้างตายบ้างนะคะเขาบอกว่าขาดทุนทุกปีก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะแก้ไขยังไงก็ถ้าเลี้ยงไปแล้วขาดทุนทุกปีคนเรามันจะไปทำอาชีพอย่างนั้นทำไมเป็น
อืม อาๆ
10-20 ปีถูกไหม10 ปีให้หลังเขาบอกลองดูหน่อย มันจะมีวิธีไหนที่ปรับเปลี่ยนได้แล้วส่งผลต่อจำนวนปริมาณขนาดความรุ่งเรืองของกิจการเราได้บ้าง
อา
เขาบอกว่าใช้เชือกไนล่อนเป็นใยยักษ์ก็ถักเป็นตารางแบบสี่เหลี่ยมนะแล้วก็เอาเชือกอวนมัดกับแกลลอนน้ำมันที่เราเห็นเนี่ยตั้งๆเนี่ย
ครับ อาๆๆที่ลอยๆเนี่ย
อันนี้อุปกรณ์ทำมาหากินไม่ใช่ว่ามาตั้งสวยๆอย่างนั้นนี่พอเขาผูกไว้แบบนี้นะคะมันเป็นการถ่วงให้ไนล่อนตรงดิ่งลงไปก้นทะเล
ครับ
อยู่ในจุดที่เหมาะสมจัดระเบียบ ให้มีระยะห่างพอดีพอดีกันผลปรากฏว่า พอมันมีระยะห่างมันมีพื้นที่ให้เชื้อหอยได้มาจับแบบนี้กลายเป็นดีกว่าการใช้หลักเป็นไม้ดิฉันไปดูการทำประมงแบบที่ใช้เป็นไม้มาคุณขารู้ไหม ค่าไม้เนี่ยนะไม้เนี่ยที่เอามาปักเนี่ยไม่ใช่สวนตามียายมาอะไรจะเอามาก็ได้จะต้องเป็นไม้จากทางเหนือไม้มันมีความแกร่ง
อาๆๆ
import มาจากทางเหนือปริมาณมากปีปีหนึ่งจ่ายเป็นล้านกับอีค่าไม้เนี่ยอันนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นแกลลอนแบบนี้ไนลอนแบบนี้ปรากฏว่าเจริญเติบโตได้ดี8
ครับ
เดือนสามารถจับขายได้ฟังเสียงกันค่ะ
เมื่อก่อนก็ทำกันแล้วขาดทุนกันเยอะ เลยผมมาคิดเปลี่ยน ดัดแปลง ใช้เชือกถักเป็นตาราง ใช้กิลอนแขวน แล้วก็ใช้เชือกอวนเป็นเชือกที่รอให้หอยจับ มันก็มาจับดีประสบความสำเร็จคือหอยมันจับ แล้วไม่ต้องลงทุนต่อลงทุนครั้งเดียวกินได้นาน ถึง 18 ปี แปลงเนี้ยก็ได้100,000
หลังจาก เริ่มเลี้ยงก็8 เดือนก็เก็บได้
เก็บได้
12 เดือน
นะ
ก็หอยโตขึ้น
โตขึ้น
ปี คุ้มทุนปีก็ถ้าหอยดีๆก็คุ้มทุนเลย
คุ้มทุนมีกำไรด้วย
คนรวยเขาไม่ค่อยยิ้มหรอ
คุณพี่ชาญชัยเขาทำตัว low profile พูดนิ่งๆก็100,000
อ้อ
100,000นะพี่นา100,000มาก็100,000มาเบาๆแบบนี้
ดูเหมือนรายได้ขั้นต่ำเลยนะที่พูด100,000
อยากรู้ว่าคุณพี่เขาล่ำซำไหมก็ดูจากจำนวนลูกจ้างที่เข็นหยิบอยู่ด้านหลังคุณพี่นะคะหลายคนนะวันหนึ่งก็จ่ายหลายบาทนะคะน่า
ว่าแล้วทำไมวันนี้คุณเพชรหอมใส่เสื้อสีม่วง
ทำไมอ่ะ
ก็ดูเจ้าของฟาร์มหอยดิเขาก็ใส่เสื้อสีม่วงเหมือนกันจะได้แมท
ปะโถนี่เมียเขานั่งจ้องตาแข็งนะเนี่ยนี่นะจริงๆก็เป็นเทคนิคเหมือนกันเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะคล้ายคลึงกับการทำในรูปแบบดั้งเดิมแต่ถ้ามันไม่ได้ลองผิดลองถูกมันอาจจะไม่ค้นพบเจออะไรใหม่ๆแบบนี้นี่นะคะแล้วก็สร้างรายได้หลังจากที่ขาดทุนมาแบบหลายปีในที่สุดก็ทำได้แล้วรูปร่างหน้าตาของหอยแมลงภู่แบบที่ประสบความสำเร็จละกัน
อ๋อเหรอ ครับ อา
อันไหนเป็นยังไงนี่แกะให้ดูคุณ เอาจากแค่ขนาดก่อนไหมนี่ก็ดูขนาดใหญ่นะ
โอ้โฮ
มันมีแบบผสมผสมกันนะคุณผู้ชมอันที่แบบนิ้วก้อยก็มีขนาดเล็กๆอันนี้เนี่ยเกินนิ้วโป้งนี่คือขนาดใหญ่แต่ถ้าพี่เอามาให้ดูขนาดนี้นี่
อาๆๆๆ
เนื้อเต็มๆนี่เอาไปทำได้อีกตั้งหลายอย่างนะคะบางทีก็เป็นการแปรรูปเอาไปตากแห้งแบบนี้เป็นหอยตากได้เนาะเสร็จแล้วก็เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างพอแปรรูปก็เก็บได้นานขึ้นอย่างบางทีถ้าเหมาขายเป็นกระสอบแบบคละไซส์ราคาก็จะเบาหน่อยเขาก็จะไปทำแปรรูปแบบนั้นนะคะ
ครับ ครับ อืม โอ้ข่าวแรกมานะครับก็เป็นอาชีพสร้างเงินสร้างรายได้แน่นอนว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยที่อยู่ชายทะเลหรือว่า ประกอบอาชีพประเภทนี้อยู่ก็ดูลองได้เพราะว่าชายฝั่งอันดามันเนี่ยจะเลี้ยงเยอะ
ลองได้
อ่าวไทย ก็เลี้ยงเยอะ
ก็มี
ใช่เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งวิธีนะ อ้าวแบบเนี้ย ไม้ไผ่ที่เหนือล่ะจะทำไมอ่ะ
มันก็จะเหมาะกับสถานการณ์บางอย่างอย่างเช่นแบบว่าพื้นที่ตรงสมุทรปราการไปเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับการทำแกลลอนแบบนี้หรือเปล่าโดยความเฉี่ยวความแรงหรือว่าการพัดพาจากพื้นที่ส่วนกลางอะไรแบบนี้มันคงมีความเหมาะสมอยู่นะคะ
อ๋อ ครับ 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 อ่ะยังอยู่ที่ทะเลแต่ขยับมาเป็นทะเลที่อยู่ใกล้ภูเขาหรือภูเขาที่อยู่ใกล้ทะเล
ที่ไหนที่จะมีทั้งทะเลและภูเขาเลยเหรอ
ชุมพร
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ